ครับ สวัสดีครับ ผมจิมมี่เป็นสมาชิกของ CFC คู่สมรสเพื่อพระคริสต์นะครับ Couple for Christ วันนี้เราจะแบ่งปันในบทที่ 3 ของการฟื้นฟูคำสัญญา Covenant Orientation หัวข้อพูดถึงในเรื่องของ การเจริญชีวิตครอบครัว ทำยังไงดีที่จะให้ชีวิตคริสตชนของเรานั้น มั่นคงเข้มแข็งในความเชื่อ ในบทที่ 2 เป็นการฟื้นฟูพัฒนาเจริญชีวิตภายในของ บุคคลส่วนตัว เราจะพูดถึงพระคัมภีร์ เราจะพูดถึงชีวิตภาวนาส่วนตัว เป็นการสร้างความผูกพันระหว่างเรากับพระเยซูคริสต์ เป็นสิ่งที่สำคัญและจำเป็นในชีวิตคริสตชนของเราโดยเฉพาะในสมัยนี้ ที่โลกทั้งโลกดูเหมือนว่าลืมพระองค์ไปแล้ว และ หลายๆท่านที่เป็นคริสตชนที่ได้รับสิ่งหลังบาป ไม่ได้ไปวัดไปวาไม่ได้ทำตามศาสนกิจตามความเชื่อของตน ความเชื่อของนั้นเริ่มต้นจากความผูกพัน เราคงจำได้ว่า ความผูกพันระหว่างชาวยิวกับองค์พระผู้เป็นเจ้าชาวอิสราเอล ประชาคนอันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์นั้น เริ่มต้นจาก ความผูกพัน ในเรื่อง อพยพออกจากอียิปต์ในการเป็นทาส โดยการนำของโมเสสนะครับ พระเจ้าก็ได้ตั้งประกาศกโมเสสนั้นให้ พาเจ้าอิสราเอลอพยพออกจากอียิปต์ มาอยู่ในตุรกันดาร40 ปีก็หมายความว่า ช่วงอายุช่วงหนึ่ง generation เพื่อให้ ชาวยิวนั้นลืมชีวิตในการเป็นทาส และดำรงชีวิตเป็นเสรี ก็เป็นสิ่งที่ยากสำหรับชาวยิวก็บ่นนะในตุรกันดารก็บ่นไม่มีอาหารไม่มีน้ำไม่มีน้ำดื่มไม่มี สุสานที่จะฝัง ผู้ตายที่จะฝังผู้ตายนะครับ แล้วก็บ่นไปบ่นมาจนกระทั่ง ไม่มีใครสามารถเข้าในแผ่นดินพันธสัญญา เมื่อเจ้าอยู่สูญเสีย ความเชื่อความเคารพต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า ตามที่โมเสสได้กำหนดนั้นได้สั่งสอนนั้น ก็เป็นบทเรียนสำหรับเรา ที่เราก็ต้องตาม พันธสัญญาเช่นเดียวกัน และพันธสัญญานั้น เราก็รู้อยู่ในใจแล้วเราก็พยายามตามนะครับ แล้วโดยเฉพาะเริ่มต้น ในครอบครัว อยู่ของเราก็คงจำได้ พ่อแม่สั่งสอนในเรื่องความเชื่อคาทอลิก มาตลอดตั้งแต่เด็กๆพ่อแม่หรือคุณยายคุณตาคุณปู่ คุณย่าก็ลากเราไปวัดไปวาวันอาทิตย์เนาะ ซิสเตอร์ในโรงเรียนก็ลากเราไปเรียนคำสอน แต่สมัยนี้ดูเหมือนว่า น้อยลง หรือบางครั้งเกือบไม่มีนะครับ ยอห์นปอลที่สองในสมัยท่านเป็นสันตะปาปา ได้พยายามพูดถึง ในชีวิตครอบครัวโดยเฉพาะในชีวิตสมรส ระหว่างสามีภรรยา การเป็นสามีภรรยานั้น เริ่มต้นไม่ใช่มาจากพิธีแต่งงานนะครับ ไม่ใช่ เรื่องที่ ความสง่างามความสวยงามของการแต่งงานจัดงานเลี้ยง ผู้หลักผู้ใหญ่ก็เชิญมาต่ออะไรต่ออะไรนะครับ ชีวิตแต่งงานนั้น มาจากความผูกพัน ระหว่าง ผู้หญิงกับผู้ชาย ที่รู้จักกัน และ เข้าหากัน และ สนิทสนมแล้วก็ตกลงว่าจะแต่งงานจะร่วมชีวิต ร่วมกัน นะครับ แต่คนนั้น อย่าลืมว่า คนที่เราจะมาเป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาว เราก็เป็นลูกชายที่น่ารักลูกสาวที่น่ารักขององค์พระผู้เป็นเจ้าโดยศีลล้างบาป นะครับ พูดได้ว่าในสมัยโบราณมีพระคุณเจ้า บรรยงของนครสวรรค์สมัยนู้นนะครับ ได้เทศในบรรพวานว่า เราเป็นราชบุตรราชธิดาขององค์พระผู้เป็นเจ้า แต่เรา อย่างน้อยเรารู้ตัวว่าเราดำเนินชีวิต อย่าง ผู้ชายผู้หญิงสามัญธรรมดาธรรมดา คนหนึ่ง การแต่งงานนั้นเป็นความผูกพัน ตามความเชื่อระหว่างเรากับองค์พระผู้เป็นเจ้า คนที่เราจะรัก คนใดคนหนึ่ง เราเป็นลูกชายและลูกสาวขององค์พระผู้เป็นเจ้าสักคน เพราะฉะนั้นการแต่งงานนั้นมาจากความผูกพันที่เรามีอยู่บุคคล แต่ละคนกับองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ให้ชีวิต นะครับถึงแม้ว่าพ่อแม่ของเราให้เรากำเนิดยิ่งก็ตามในตามธรรมชาติ เราเป็นลูกชายและลูกสาวที่น่ารักของพระเจ้า เพราะฉะนั้นชีวิตสมรสการแต่งงานนั้นเราก็ต้อง ยึดมั่น ในความเป็นอยู่ในส่วนประกอบที่พระองค์ ทรงอยู่ ในชีวิตครอบครัวของเราเช่นเดียวกัน หลายๆครั้งที่เรานึกถึง หรือลืมไปแล้ว ว่า ชื่ออันหนึ่งขององค์พระผู้เป็นเจ้าคืออิมมานูเอล พระเจ้าสถิตกับเรา เราจะแต่งงานไม่แต่งงาน พระเจ้า สถิตกับเรา หนุ่มสาวที่ยังอยู่ในวัยเรียนอยู่มหาวิทยาลัย นะครับความผูกพันระหว่าง บุคคลผู้หญิงผู้ชายนะครับคนที่จะมาเป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวเราก็ต้องรักษา และรักเคารพในสิทธิบุคคล ของความเป็นผู้หญิงความเป็นสตรีของแฟนของเราที่กำลังจะจีบอยู่ หลังแต่งงานนั้น การแต่งงานนั้นเป็นความผูกพัน ที่มี ร่วม พันธสัญญาเพราะพระเจ้าเป็นผู้ประกอบชีวิตแต่งงาน ระหว่างผู้หญิงผู้ชายที่เป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับ เพราะฉะนั้นการแต่งงานนั้น เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันหนึ่ง ที่พระเยซูได้กำหนดในพระศาสนาจักร1 ใน 7 ประการนะครับ เพราะฉะนั้นความผูกพันที่มีอยู่ระหว่างสามีภรรยานั้นเป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์เพราะ พระเจ้าทรงอยู่สถิตกับเรา ความผูกพันนั้นเรารักพระเจ้า และรักภรรยารักสามีเรารักคู่สมรสของเรา เพราะพระเจ้ารักเราก่อน นะครับ พระเจ้าทรงรักเราก่อน และเอาความรักศักดิ์สิทธิ์นั้นขององค์พระผู้เป็นเจ้า ประกอบด้วยในความชอบที่เราอยู่ระหว่าง เจ้าบ่าวเจ้าสาวระหว่าง หนุ่มสาวนั้น ให้ความรักนั้นศักดิ์สิทธิ์เพราะมาจากองค์พระผู้เป็นเจ้า หลายๆครั้งที่เราเข้าใจความหมายของความรัก ในโลกสมัยนี้ในโลกปัจจุบัน ดูเหมือนว่าความรักนั้น ไม่เหมือนความหมายไม่เหมือนเดิมนะครับ เช่นเวลาเราพูดถึงความรักระหว่างหนุ่มสาวสิ่งแรกที่คิดก็คือว่าเซ็กนะครับ ถึงแม้ว่าเซ็กก็จริงเป็นส่วนหนึ่งเป็นส่วนประกอบของความรัก ไม่ใช่เป็นพี่ใหญ่ ไม่ใช่สำคัญที่สุดถึงแม้ว่าสำคัญนะครับ ความผูกพันระหว่างสามีภรรยานั้นเริ่มต้นจากความรักที่มีอยู่ต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า คนที่เราจะมาเป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาว เราเป็นลูกชายและลูกสาวที่น่ารักของพระเจ้าเพราะฉะนั้น ความผูกพันที่มีอยู่เราเป็นพี่น้องในองค์พระผู้เป็นเจ้า หลายๆครั้งที่เราลืมจุดนี้สิ่งสำคัญในชีวิตสมรส เวลาทะเลาะกันก็ด่ากันเนาะ ไปว่าคนนู้นไปว่าคนนี้ เพราะเธอจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลง ปีที่แล้วก็อย่างนี้เดือนที่แล้วก็อย่างนี้อาทิตย์ที่แล้วก็อย่างนี้เมื่อวานก็อย่างนี้ไม่มีวันที่จะเปลี่ยนแปลง อย่าไปว่ากันนะครับเพราะว่าเราเป็นพี่น้องในพระคริสต์ นักบุญมัทธิวในพระวรสารพูดถึง อย่าไปด่าพี่น้องนะครับ ไปด่าเขาไว้โง่นะ ในตรงนี้ หลายๆครั้งเวลาเราโมโหขึ้นมาอารมณ์ชั่วอารมณ์มันขึ้นหัวนะ ความโกรธขึ้นหัว เราไปว่าแรงๆนะครับ เราก็ต้อง ปรับปรุงแก้ไข เพราะสามีภรรยานั้น เป็นพี่น้องในองค์พระคริสต์ แล้วก็ต้องมีมโนธรรม ดีพอสมควร ในความผูกพันที่มีอยู่ในชีวิตสมรส แล้วก็ต้องเคารพสิทธิซึ่งกันและกัน ความรักซึ่งกันและกันอย่างแท้จริงนะครับ และเอาชีวิตครอบครัวนั้นเป็นศูนย์กลางของบ้าน เป็นศูนย์กลางของครอบครัว หมายความว่ามีชีวิตภาวนาเหมือน ในบทที่2ที่เราพูดถึงอ่านพระคัมภีร์สม่ำเสมอ สวดภาวนาสม่ำเสมอ เราจะมีชีวิตไปในส่วนตัวเราจะมีชีวิตภาวนาส่วนตัวก็จริง แต่สมควรที่เราก็ต้องมีชีวิตภาวนาร่วมกับคู่สมรสของเราพร้อมกันเช่นเดียวกัน การเอาบ้านมาเป็นศูนย์กลางของชีวิตครอบครัว มันก็เหมือนในสมัยโบราณเนาะ วัดเป็นศูนย์กลางของหมู่บ้าน นะครับ ตอนเย็นๆหลังตำนาตำไร่แล้วนะมาชุมนุม พวกผู้ชายชาวไร่มาชุมนุม แล้วไปมิสาตอนเย็นหรือไปเรียนคำสอน หรือปบปะสังสรรค์เป็นอย่างนี้เป็นต้น แต่อย่างไรก็ตาม ชีวิตสมรสนั้นต้องเอาครอบครัวเป็นหลัก นะครับเพราะว่าเราเป็นคริสตชน การมีบุตร การมีลูกหลาน มันก็เป็นสิ่งธรรมชาติอยู่แล้วในความผูกพัน แต่เราก็ต้องเอาลูกหลานของเรานี้ อยู่ในแวดวงของชีวิตคริสตชนเช่นเดียวกันกับชีวิตของเรา นะครับ ไม่ว่าไป ร้องเพลงในวัดไม่ว่าในกลุ่มเยาวชนในกลุ่มเยาวชนในวัดนะครับ ให้ลูกหลานของเรานั้นอยู่ในหมู่คณะคริสตชนเช่นเดียวกัน CFC นั้นเราจะมีกลุ่มเยาวชนเนาะ Youth for Christ นะครับในอายุวัยระหว่างมัธยม 12 ถึงอายุ 20 ปีขวบนะครับ ในตรงนี้ แต่ยังไม่ถึง 12 ขวบนั้นมันก็มี Kids for Christ นะครับเราเรียกว่าเป็น KFC KFC นั้นไม่ใช่ตดไก่นะครับ KFC นั้นเป็น Kids for Christ นะครับ ให้เราเข้าใจให้ตรงนะครับ ก็หมายความว่า CFC นั้น มีชีวิตครอบครัวครบถ้วน ไม่ว่าผู้ใหญ่ คุณตาคุณยายนะครับคุณปู่คุณย่า เราจะมี กลุ่มผู้สูงอายุ นะครับ สำหรับที่ คู่รักนั้นก็ไปหาพระบิดาไปแล้วนะครับ สำหรับผู้หญิงเรามีเรียกว่า Handmaid of the Lord นะครับ ผู้หญิงที่คู่สมรสเสียไปแล้ว สำหรับผู้ชายนะครับที่คู่สมรสเสียไปแล้วแล้วก็มี Servant of the Lord หมายความว่า CFC นั้นมี กลุ่ม ที่เหมาะตามอายุวัย ในแต่ละช่วงของชีวิต คนที่อยู่ในวัย มหาวิทยาลัยหรือทำงานแล้วเราจะมี Single for Christ นะครับมี Single for Christ สำหรับผู้ชายมี Single for Christ สำหรับผู้หญิงเพื่อให้ลูกหลานของเรานั้นอยู่ในแวดวงของชีวิตคริสตชนเช่นเดียวกัน การเป็นพ่อการเป็นแม่ ก็คือเราเป็นครูหลัก ที่จะสอนคำสอนให้ลูกหลานของเรานะครับโดยเฉพาะ อย่าไปอาศัยซิสเตอร์ในวัดหรืออย่าไป รบกวนคุณพ่อมาสอนคำสอนยิ่งอยู่คุณพ่อก็สอนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตั้งกลุ่มเยาวชนก็ยิ่งอยู่แล้วตามระดับวัดแต่เราอย่างน้อย ในฐานะพ่อแม่เราก็ต้อง รักษาชีวิตภายในของลูกหลานของเราโดยตรงนะครับ ใน CLP โดยปกติเยมี่จะแบ่งปันว่า พ่อบ้าน นะครับผู้ที่เป็นสามี ผู้เป็นหัวหลักของครอบครัวนั้น ถือ วิญญาณของภรรยา และลูกหลานทุกคนในมือของท่าน นะครับอย่าลืมนะครับ ผู้ที่เป็นสามีผู้ที่เป็นพ่อนะครับ ถือวิญญาณของภรรยา และลูกๆอยู่ในมือของท่าน หมายความว่ายังไง เมื่อเรา จากโลกนี้ไปแล้วไปรายงานตัว ในหน้าประตูสวรรค์ พระองค์จะถามว่า แล้ว เวลาที่อยู่บนโลกนี้ ได้ทำอะไรได้บ้าง เพื่อครอบครัว คำตอบแต่ละคน มันก็สุดแล้วแต่เราแต่ละคน นะครับ ขอให้เราคำนึงถึงชีวิตครอบครัวเป็นหลักนะครับชีวิตคริสตชนของเราในชีวิตครอบครัวเป็นหลัก เพราะว่าครอบครัวนั้นตามที่ยอห์นปอนที่2พูดถึงเป็นหลักสังคม นะครับเป็นจุดเริ่มต้น นะของสังคม ครอบครัวดีสังคมดีนะครับหมู่บ้านจะดี นะครับวัดของเราก็จะดี ขอให้ครอบครัว ของเรามาเรียนแบบ ครอบครัวนาซาเรต ของพระเยซูคริสต์เจ้าอยู่กับแม่พระ พระนางมารีและนักบุญโยเซฟผู้เป็นบิดาบนโลกนี้ ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับสวัสดีครับ